อีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องเกาะติดนะครับนั่นเรื่องของปัญหา PM ฝุ่น 2.5 นะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ทางภาคเหนืออย่างเดียวนะครับทางภาคใต้ที่จังหวัดภูเก็ตของเราก็พบแล้วนะครับในวันนี้โดยทางด้านของเครือข่ายเพื่อนเตือนภัยภูเก็ตนะครับแล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่ากลุ่มเสี่ยงนะครับควรที่จะงดทำกิจกรรมกลางแจ้งเนื่องจากว่ามีหมอกควันนะครับปกคลุมนะครับมีค่าฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์คุณภาพปานกลางครับเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยต่อสุขภาพของตนเองและครอบครัวครับ
ค่ะ
จากสภาพอากาศหมอกควันที่ปกคลุมนะครับพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยข้อมูลจากการตรวจสอบคุณภาพอากาศจากกรมควบคุมมลพิษผ่านแอปพลิเคชัน Air4 ไทยนะครับพบว่านะครับผลของการวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตวันนี้นะครับปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 10 ไมครอนนะครับค่าอยู่ที่วัดได้นะครับ 41 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์คุณภาพปานกลางครับ ซึ่งก็มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนกลุ่มเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุหญิงมีครรภ์นะครับ รวมไปถึงผู้ป่วยนะครับโรคระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับกิจกรรมในพื้นที่ที่มีหมอกควันปกคลุม หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าใช้ผ้าปิดจมูกครับ
และจากการสำรวจบริเวณจุดชมวิวเขารังภูเก็ตนะคะ มองด้วยตาเปล่าจะพบว่าสภาพอากาศโดยทั่วไปของตัวเมืองภูเก็ตวันนี้มีหมอกปกคลุมเต็มท้องฟ้าค่ะ มองเห็นวิวของทะเลไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวค่ะ ขึ้นไปถ่ายภาพตามปกติ และมีเพียงบางคนค่ะที่ยังคงสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ขณะที่นายวันชัยจันละเอียดจิตอาสาและนักวิชาการอิสระ เครือข่ายเพื่อนเตือนภัยภูเก็ตก็กล่าวนะคะว่าสาเหตุที่มีหมอกควันปกคลุม เกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนโดยทั่วไปค่ะ มีหย่อมความกดอากาศสูงปกคลุมทั่วทั้งประเทศ ส่งผลให้ดัชนีความร้อนสูงที่ประมาณ 50 องศาเซลเซียสค่ะ จากเดิมนะคะอยู่ที่ประมาณ 40-41 องศาเซลเซียส แล้วก็มีความเสี่ยงก่อให้เกิดโรคลมแดดได้ด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะครับจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ศูนย์พยากรณ์อากาศของต่างประเทศนะครับรวมถึงสถานการณ์ดังกล่าวจะมีระยะเวลานะครับยืดออกไปเป็น1สัปดาห์ครับจึงขอแนะนำนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับว่าหากทำกิจกรรมกลางแจ้งก็สามารถทำได้ตามปกติแต่ว่าประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะครับก็ควรที่จะเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพนะครับหากมีอาการไอบ่อยๆหายใจลำบากนะครับแน่นหรือว่าเจ็บหน้าอกหัวใจเต้นไม่เป็นปกติคลื่นไส้หรือว่าเหนื่อยกว่าปกติหรือว่าเริ่มมีอาการปวดศีรษะระคายเคืองที่บริเวณดวงตานะครับก็ให้รีบปรึกษาแพทย์นะครับแล้วก็ควรที่จะลดนะครับในเรื่องของระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับเพื่อจะป้องกันตนเองให้อยู่ในที่ร่มนะครับเพื่อความปลอดภัยของตนเองและก็ครอบครัวที่สำคัญนะครับหากว่าออกไปข้างนอกก็ควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ปิดจมูกนะครับเมื่อออกนอกบ้านครับ
สาเหตุ ก็เป็นเรื่องปกติในสภาพหน้าร้อนเนี่ยฤดูร้อนเนี่ยนะฮะ สภาพอากาศที่ร้อนโดยทั่วไปเนื่องจากว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยซึ่งมันปกคลุมบริเวณประเทศไทยซึ่งเป็นสภาวะอากาศในปกติในช่วงของหน้าร้อนเนี่ย ซึ่งมันก็ทำให้ความร้อนที่ เคยได้ยินไหมฮะว่าดัชนีความร้อนหรือ heat index อ่ะคือเป็นอุณหภูมิความร้อนปกติอุณหภูมิความร้อนมันสูงสุดประมาณสัก41 42องศาเซลเซียสใช่ไหมฮะแต่ว่าอุณหภูมิ ดัชนีความร้อนเนี่ยมันอาจจะอัพขึ้นไปเกือบถึง50องศาเซลเซียสมันเหมือนกับอุณหภูมิแล้วอีกเรื่องหนึ่งด้วยแสงแดดที่มันแผ่ลงมาเนี่ยเขาเรียกว่าดัชนี UV index อ่ะแสงแดดนะฮะ ซึ่งมันก็อยู่ในระดับเกณฑ์ที่เป็นอันตรายหรือว่า X เขาเรียกว่า extreme ในเกณฑ์นะฮะ ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงต่อเป็นเกี่ยวกับผิวหนังเพราะฉะนั้นนะก็ต้องพยายาม กางร่มบ้างหรืออยู่ในที่ร่ม แล้วก็ห้ามเด็ดขาดเนี่ยห้ามไปจ้องมอง แสงอาทิตย์โดยที่ไม่มีแว่นตาอะไรเงี้ยแว่นกันแดดอาจจะพอช่วยได้